ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง YZF R3 โดยมีการส่งภาพนี้มาให้ชมกันครับว่าใช่ R3 ในอนาคตหรือไม่ นี่คือภาพ render หรือว่าภาพ CG จากสำนักจูรักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซียครับ ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด เป็นภาพตัดต่อเติมแต่งตามความคิดตามความชอบของคนอินโดนีเซียในขณะนี้ สังเกตดูเจนะครับว่าดีไซน์ของมันนั้นเป็นการนำช่วงหน้า โดยเฉพาะชุดหัว fairing มาจากรุ่น YZF R6 จุดนี้นะครับหลายคนคนไทยเองก็ชื่นชอบ ผมเองก็ชอบครับ คนอินโดนีเซียก็คิดเหมือนกัน ตรงจุดนี้คิดคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าโฉมของ YZF R6 ในขณะนี้ผ่านมาแล้ว 4 ปี ในปีหน้านะครับ YZF R6 คาดว่าจะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ เพราะฉะนั้นโฉมนี้จะกลายเป็นโฉมตกรุ่น ก็ดูว่าเป็นเพียงแนวทางอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยดีไซน์ของ R6 นั้นโดนใจคนทั่วทั้งอาเซียน รวมถึง fairing ท้ายที่มีการเจาะรูให้อากาศไหลผ่านได้ แต่ว่าคราวนี้สังเกตไหมครับว่ามันมีเฟรมเหลี่ยมที่คล้ายคลึงกับ YZF R15 เป็นเฟรม Delta Box นะครับที่มีความสวยงาม แต่ว่า R3 หรือว่า R25 นั้นเป็นเฟรมท่อเหล็กกลมแบบ Diamond Frame จุดหนึ่งที่คนอินโดนีเซียชื่นชอบก็คือเรื่องของสวิงอาร์มอลูมิเนียมทรงสามเหลี่ยมที่ใช้ในรุ่นของ YZF R15 เขาก็อยากได้นะครับ โดยการให้เอาเฟรมและสวิงอาร์มมาใส่เข้าไปในตัวของ YZF R3 ตรงจุดนี้นะครับเป็นความคิดเป็นความต้องการ แต่ความจริงแล้วอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ ต้องอย่าลืมครับว่าทิศทางพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหญ่ 300 ซีซีของ Yamaha นั้น วันนี้ดูเหมือนว่าจะยังคงนิ่งๆนะครับ กระแสข่าวที่บอกมาว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น 3 สูบเรียงนะครับรวมถึง 2 สูบเรียงแบบ cross plane crankshaft บอกอีกครั้งหนึ่งเลยครับว่าจากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันมานะครับว่าเป็นไปไม่ได้ Yamaha จะยังคงใช้เครื่องยนต์แบบเดิม 2 สูบเรียงเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนเป็น cross plane crankshaft อย่างแน่นอน เรื่องราวของ YZF R3 จะมีการพัฒนารูปแบบไหนนั้น เน้นอย่างเดียวครับเรื่องของรูปโฉมดีไซน์ให้สวยโดนใจนะครับกำลังเครื่องยนต์นั้นก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคู่แข่งของมันนั้นไม่ใช่ Ninja ZX25R แต่อย่างใด มันคือมอเตอร์ไซค์คนละคลาสกันนะครับ คู่แข่งของมันคือ Ninja 400 และ CBR 250 RR สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่า นี่คือภาพ render หรือว่าภาพ CG จากจุลักเซนดี้ดีไซน์ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด ดูไว้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นครับ